ไม่มึงก็กูนี่แหละเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยโอ้ สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจับชายทีวี วันนี้เราอยู่กับเกม Stumble Guys นะครับผม นะครับเสียงน่ารักน่ารักนะครับเกมนี้ เดี๋ยวผมขอแต่งตัวก่อนแป๊บหนึ่งมี skin ให้เลือกด้วย โอ้โหล็อกทุกอันเลยอะ แต่จะต้องเล่นก่อนแล้วเนี่ย อ่าไอ free skin ไม่เป็นไร เดี๋ยวเปลี่ยนสีผิวดีกว่า ผมชอบสีเขียวงั้นเอาเป็นสีเขียวให้หมดเลยดีไหมเนี่ย นี่มนุษย์ ฮักเลยนะ อืมโอ้โอเคมา เราเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมากครับ เกมนี้ไม่ต้องทำอะไรครับไปให้ถึงจุดหมายเส้นชัยก็พอครับมามามาสุ่มอะไรนานเนี่ยโอ้โหมาแล้วโอ้โห เอาละ เหมือนไม่ไกลนะครับเส้นชัยโอ้โหผู้เล่นสามสิบสองคนนะครับ ต้องการครึ่งหนึ่งครับโอ้โหปนกันไปหมดนี่ของผมครับตัวผมตัวกระโดดกระโดดเนี่ย อ๋อผมมองไม่เห็นน่ะ <laughs> เอาไหม เฮ้ย เฮ้ย เออ ตีไปตีฉันเดินไปไกลๆดีมากเพื่อนมาแล้ว นี่เราวิ่งขอบขอบดีกว่าเพื่อความปลอดภัย เฮ้ย แจมครับ ไม่น่าจะยากหรอกครับอย่างเงี้ย นี่โอ้ยผ่านนิดเดียวโอ้ย อ้าวไม่จริงไม่ อย่าตีฉันโอ้ เฮ้ยมีคนเข้าไปแล้วสองคนน่ะ เราต้องรีบแล้ว เออเออ ไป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 เย้ อืม ไปครับคัดผู้เล่นกระจอกกระจอกก่อนครับ สุ่มด่านต่อไปละ เนี่ยชอบชอบชอบด่านสวนน้ำเนี่ย เอาซ้ายดีกว่าเนาะซ้าย เฮ้ยอย่ามาชนฉันสิเห็นไหมมันจะโดนด้วยกันหมดเนี่ยโอ้ย ไปต่อไปต่อ yes โอ้โหถลายครับ เฮ้ยเราเป็นสองคนที่นำนี่ เอ้ย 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 เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยเฮ้ย โอ้ยโดนชนละ โอ้ยโดนชนตลอดเลยไม่เป็นไรเอาที่สองก็ยังดีครับ โอ้โดนโดนตลอดเลย เรียบร้อยครับที่สองครับ มาเหลือแปดคนแล้วครับ หลังจากนั้นครับเราก็จะคัดแปดคนสุดท้ายมาเล่นด่าน final นะครับผม มาดูว่าด่านสุดท้ายจะเป็นด่านอะไรเฮ้ย ด่านนี้ผมถนัดนะ ไอ้ด่านปืนใหญ่เนี่ย แปดคนสุดท้ายหลบไป เราต้องระวังลูกปืนครับ ต้องโอ้ยกำลังจะบอกว่าระวังลูกปืน เฮ้ยไม่ใช่แล้วผมโดนหลายลูกแล้วนี่สวยแล้วต้องรีบแล้ว เชิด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 โอ้ย เออ เกือบโดนนะ เฮ้ยยอ มันเป็นลูกปืนกึ่งลูกโบลิ่งนะอ้าว โอ้มีคนชนะ หลุดไปตอนไหนวะเนี่ย ต้องเล่นอีกสักรอบแล้วครับเนี่ย ให้ได้สักแชมป์หนึ่ง โอ้เซ็งเลยอ่ะ ต่อ ฉันจะต้องได้แชมป์สักแชมป์หนึ่งเซ่ อ่ามามาที่จริงเอาด่านนี้ออกแต่แรกก็ดีนะ เดินทางสายกลางครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ที่จริงมาด้านข้างก็เร็วดีนะทำไมไม่มากันเนี่ย อ่าวิ่งขอบครับตัวนี้เราชำนาญแล้วครับไปขอบดีกว่า นี่ครับ ช่ำชองครับ นี่ครับ โอ้โหเข้าที่หนึ่งครับ สิบหกคนครับหวังว่าเราจะได้ เข้ารอบชิงและได้แชมป์บ้างนะครับ อ้าวด่านเดิมนี่ สวนน้ำ มา เราเคยผ่านมาแล้วนี่ชิวๆ ขวาดีกว่ารอบนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เฮ้ยมันทำไมมันไม่ผ่านวะ อืมเอา อุ้ยตรงรีบแล้วเนี่ยเขาเอาแค่แปดคนเองอะ เฮ้ยไม่ได้แล้วเราจะตกรอบไม่ได้แซงแซง อุ้ยตกอีกอ่ะโหยิ่งรีบยิ่งเสียเปรียบอะรอบเนี้ย โอ้ยโอ้ย เอ้ย โอ้โดนแซงอ่ะโดนแซง เออ ลงไปน้ำวนครับ อือ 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 เอ้ยโอ้ยโดนใบพัดอีก โอ้ตกรอบอ่ะโอ้ยเซ็ง สงสัยต้องเอาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าแหมมันไม่ work เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเสื้อก่อน เฮ้ยเปลี่ยนสีผิวก่อน เออลองเป็นอย่างนี้ดีกว่านี่ดูเท่ดี มา มันต้องได้แชมป์สีจากตาหนึ่ง เกมนี้ครับมีข้อเสียเดียวบอกเลยครับคือมันสุ่มด่านนาน <laughs> มันก็ไม่นานหรอกแต่มันมีความรู้สึกว่ามันนานครับ มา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  ฉันต้องเป็นหนึ่งในนั้นโย มาแล้วมาแล้ว อย่าเพิ่งไปเบียดกันสิ ค่อยๆวิ่งก็ได้เอ้ยเอ้ยจะตก อ่า เออถลายถลายไป เฮ้ยมีคนขึ้นนำเราไปแล้ว โอ้ย โอ้ย มันมาจากไหนเนี่ย โอ้ย โอ้ยเกือบโดนเอาไปไปไปเร็วเร็วเร็ว โอ้ย <laughs> ตก <laughs> บัดซบจริงๆ บางทีผมตาลายนะมันมีหลายตัวไงมันโฟกัสไม่ถูก อืม นี่แหละเยี่ยมเรามาถูกทางแล้ว เฮ้ยไม่ได้แล้วมันสี่คนแล้วเนี่ยเราจะต้องรีบแล้ว โอ้ย ยิ่งรีบยิ่งเสียเปรียบ อืมอืม อืม เอ้ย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 โอ้ยสิบสามเฉียดฉิว ผ่านเข้ารอบต่อไปครับ อะไรเนี่ย โอ้โหผมบอกเลยครับว่าด่านนี้จัดว่าเป็นด่านแบบปราบเซียนนะครับ ใครจะไปก่อนก็ไปเลยครับเชิญ อ่าเออ เออเอาไปสิ เร็ว <laughs> ฉันจะต้องตามพวกนายไป อันนี้หรือเปล่าวะอ้าว งั้นก็อันนี้สิ เออ เอ้ย <laughs> ชิวๆเอ้ยเอามาแปลคนสุดท้าย มันต้องได้สักแชมป์สิวะ ด่านรังผึ้งครับ ไม่มีอะไรมากครับอย่าตกลงไปก็พอ เอ๊บ ผมจะต้องอยู่ให้นานที่สุด เฮ้ยเอ้ย ฉันอึดอยู่แล้วโว้ย อย่าอย่ามาแกล้งฉันอ้าโอ้แพ้เลยครับโอ้ โธ่ ไปวิ่งอยู่ขอบไม่โดนเลยอ่ะ อันนี้ถ้าไม่ได้ตานี้เลิกเลยนะครับ <laughs> โอ้ขายหน้าขายตาจริงๆเอา ฉันเกลียดหิมะ มา มองไม่เห็นอีกแล้ว เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว มันยั่วเยี้ยจังเลยมา เร็ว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 อย่ามาบังฉันสิ นี่ไม่ได้กินฉันหรอก เราหลบตามเหลี่ยมครับโอ้ยโอ้ย โอ้ย ตั้งหลักยังไม่ตรงเลยอะ นี่ โอ้โห ถลายถลายถลาย เอือ เออ เออ เอ้ย เออเอาเข้าอยู่เว้ย สุ่มมาด่านนะครับ ผมบอกเลยนะว่าผมไม่ผ่านด่านเอ้ยไม่ไม่ผ่านรอบนี้ผมเลิกเลยนะ <laughs> เล่นหลายตาแล้วไม่ชนะสักที มันต้องสักแชมป์หน่อยสิ ด่านคู่บุญเลย เออโอ้โหมาก็โดนเลย เอาไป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  เราต้องไปตามร่องเนี่ย มันมีโอกาสที่เราจะรอดสูงมาก ผมจะไปเส้นที่ไม่มีใครมา โอ้ เออ เยี่ยม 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 ฮ่าเข้าที่สองครับ มาได้ดีมาได้ดี final แล้วรอบ final แล้ว ตาสุดท้ายมันต้องได้แชมป์เซ่ แค่แปดคนเอง ด่านอะไรเนี่ย อ๋อ ระเบิด ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับด่านนี้ผมบอกเลย มันไม่กระดามือผมหรอก ผมยืนอยู่เฉยก่อนดีกว่า เพราะว่ามันอยู่มุมอยู่แล้ว ระเบิดมันไม่มาหาผมหรอก นั่นไงเห็นไหม ปล่อยให้มันจัดการผู้คนไป เออ จัดการไปเลย ไปสบาย ผมยืนอยู่เฉยๆ มุมนี้มันมุมแชมป์ชัดๆแหมชิวๆ ชิวๆ ชิวๆ ต้องวิ่งออกจากโซน safe zone ละ เฮ้ย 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 แผ่นดินก็เริ่มจะล่อยหลอลงละ เนี่ยอยู่ด้วยกันละเราสองคน <laughs> ไม่มึงก็กูนี่แหละ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ย โอ้ พระเจ้า อยู่ดีๆก็ดีแล้ว โอ้ย ไม่แชมป์อ่ะ โอ้ เซ็งเลย เดี๋ยวเขาดูที่ใครจะชนะ โอ้โห เซ็ง โอ้ เซ็งเลยครับ เล่นไม่ได้แชมป์อีกแล้วครับ เพราะว่ามันกากเกินไปหรือว่าเกมมันไม่ดีวะ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจก็ลองเอาโหลดมาเล่นดูครับ ชื่อ เอ่อ Stumble Guys ครับผม สำหรับวันนี้ก็ดึกมากแล้วแล้วค่อยเจอกันคลิปหน้าครับ ไม่รู้ว่าอาจจะกลับมาเล่นต่อก็ได้นะ เพราะว่าผมว่ามันว่ามันเป็นเกมน่ารักดีนะ เออ อาจจะกลับมาเล่นต่อก็ได้ สำหรับวันนี้ก็ Good night ครับ บ๊ายบาย